สวัสดี FC ทางช่อง YouTube นะครับ และก็ทางเพจ Facebook นะครับ วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Ranger นะครับ คันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ คันนี้โทรมาสอบถาม บอกว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วดับเอง นะ แล้วก็ไฟลูกเครื่องไม่โชว์นะ สอบถามไป คือ โค้ดไม่มี นะครับ สำหรับคันนี้นะเบื้องต้นที่สอบถามนะครับว่าคือไฟลูกเครื่องยนต์บนหน้าปัดมันไม่โชว์นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์สตาร์ทติดตึ้งขึ้นมา แล้วก็ดับลงเองนะครับ คันนี้ ตรวจสอบเบื้องต้นนะ เจอโค้ดเกี่ยวกับหนึ่งพวก ทางเดินอากาศนะครับ ไม่เกี่ยวกับโค้ดในเครื่องยนต์เลยนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบนะ อย่างเช่นพวก CKP นะ CMP นะ เราเอามาทดสอบ เครื่องยนต์ก็ติดแล้วก็ดับลงเองนะฮะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เราทดสอบนะก็คือ กล่อง PCM นะครับ กล่อง PCM ตัวนี้นะฮะ ก็ นำมาทดสอบนะครับ คือหลักๆเลยการโปรแกรมนะครับ ของคันนี้ แบตเตอรี่ถ้า เขาเรียกว่าค่า CCA มันไม่ได้นะ หรือว่าแรงแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ ค่าแบตไม่ได้ การโปรแกรมกล่องนั้นอาจจะทำให้กล่องหลับได้นะครับ เบื้องต้นเราแนะนำ FC นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะว่าค่าแบตเตอรี่มันไม่ได้นะ ตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็นำกล่อง PCM นะครับ ที่มีอยู่ทำการโปรแกรมนะครับ โปรแกรมกล่องเสร็จสตาร์ทติดตึม ปุ๊บ ดับเช่นเคยนะครับ ต่อไปเราเลยจัดการเปลี่ยนกรองโซล่ามาดูกรองโซล่าของคันนี้ดำโคตรๆนะฮะ ดำมากๆนะครับ นี่นะ น้ำมันโซล่านั้นดำมากนะฮะเราก็เลยจัดการเปลี่ยนกรองโซล่าให้1อัน สตาร์ทไปติดตึมดับลงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จับโค้ดใหม่นะ เช็คโค้ดเดิมเจอ เขาบอก step motor เทอร์โบเป็นปัญหานะครับสำหรับคันนี้ นะเราลองหมดแล้วนะ ลองไม่ตั้งแต่ map นะฮะ แอร์โฟลองหมดเลยนะครับ เขาติดโค้ดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ติดโค้ด step motor เสร็จเราก็ลองเอา step motor ที่ใช้ได้ของเรานะครับ เสียบลอง ลบโค้ดเสียบลอง สตาร์ทติดตึมดับเองนะครับ อาการเดิมยังคงอยู่ เบื้องต้นนะเราก็นำหัวฉีดออกไป test นะครับสำหรับคันนี้ เอาหัวฉีดนะครับออกไป test เราโทรแจ้ง FC ว่าหัวฉีดอ่ะ มันมีปัญหานะครับคันนี้หัวฉีดฉีดน้อยแล้วก็ฉีดไม่เท่ากันเลยสักหัวนะ ก็เลยจัดการนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็คอยหัวฉีดนั้นมีปัญหาด้วยนะจากการเปลี่ยนให้นะครับ อาการเดิมยังอยู่นะครับสตาร์ทขึ้นมาติดตึ้ม แล้วก็ดับเองนะครับ ถามว่าทำไมเราซ่อมหัวฉีด เดี๋ยวค่อยไป เล่าเรื่องให้ฟังทีหลังนะครับ งานเราก็จะเป็นแบบนี้เลยบ้านๆนะครับหรือเทอร์โบออกมานะฮะ สรุปเจออะไรรู้ไหมครับ คีบเทอร์โบ ด้านหลังมันติดนะครับ คีบมันติดเนี่ยตัวเนี้ยมันติดนะครับ มันฝืดเลยนะฮะ ฝืดเลยนะทำให้ อากาศมันไม่ออกไป <laughs> ก็ไอเสียพูดง่ายๆ เครื่องยนต์มันเลยติดแล้วดับเองนะครับ แล้วถึงตอแล้วนะถึงต้นตอแล้วนะ ถึงต้นตอนะของการที่ เครื่องยนต์ติดแล้วดับเองสรุปคือคีบเทอร์โบมันตายมันติดนะครับ มันตายมันติดพอมันติดปุ๊บ เครื่องยนต์ มันสตาร์ทไม่ได้นะเครื่องยนต์ติดแล้วดับติดแล้วดับนะครับ สรุปของคันนี้นะฮะ สเต็ปมอเตอร์นั้นเสียเลยนะครับคือ ใช้การไม่ได้เพราะว่าคีบมันตายนะมอเตอร์มันทำงานหนักแล้วทำให้มอเตอร์มันช็อตไหม้ไปนะครับ อ้าว คันนี้ แนะนำ FC เปลี่ยนเทอร์โบนะครับ เปลี่ยนโบนะถึงจะสตาร์ทติดนะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเรารอเทอร์โบ ถ้า <coughs> งบจำกัดก็หา เทอร์โบมือสองนะครับจัดการเปลี่ยนให้นะครับ เสร็จเปลี่ยนเสร็จนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เรารอเทอร์โบอยู่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทติดเสร็จ นะ เรียบร้อยแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องซ่อมหัวฉีดนะครับทำไม เทอร์โบคีบมันติดนะฮะ จากสาเหตุอะไรนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบเทอร์โบเข้าไปก่อนตอนนี้รอเทอร์โบอยู่นะครับ โอเคนะชัดเจนนะ นี่ CKP CMP นะเราเอามาลองนะครับ ของใหม่นะ ไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เอามาแล้วนะ ของที่เปลี่ยนนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วรุ่นตัวเก่า อันนี้ ตัวหนึ่งนะถอดสดๆจากเครื่องยนต์นะครับ นี่ ถอดสดๆมาเลย ใบดูดิหุยกิ๊บกิ๊บนะครับ อันนี้เป็นตัว MC สเต็ปเขาจะดูตรงริมนะครับปลั๊กริมนะเอาตัวนี้ตัวที่เสียมา ดูดีกว่านะครับสเต็ปไว้อยู่ปลั๊กริม มันจะชิดออกมาริมๆหน่อยนะนี่ปลั๊กริมกับปลั๊กกลางนะครับ ไงประมาณนี้นะฮะ เอา เราฟังเสียงกันเดี๋ยวเราจัดการให้ เอาไปต่อนะฮะทีมงานประกอบโบเข้าไปแล้วนะครับ
บาใน10 มิล
หลังจากประกอบเสร็จก็
จากบาเดิมนะลงจากบา
ต้องโปรนะครับ ทีมงานประกอบก็ประกอบไปนะครับส่วน ด้านในของ
ยังไม่ได้ใส่แบต
รถนะฮะเรากำลังจะทำการโปรแกรมกล่องหรือกล่อง PCM นะครับ ประมาณนี้นะ แต่เปิดเผยมากข้อมูลนะครับเดี๋ยวเป็นประเด็นครับผม ตอนนี้นะเรา โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger ตอนนี้ฝนตกนะครับ อยู่ด้านในรถเอ้าทดสอบ คันนี้ เครื่องยนต์นะครับมาอาการเป็นไงนะ
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
ติดแล้วดับ
ติดแล้วดับ เมื่อกี้นะตอนช่วงกลางวัน FC จากอุบลราชธานีโทรมานะครับ ผมบอกแล้วนะฮะถ้าจะทำให้จบต้องนำรถมานะครับคันนี้ นี่จบเรียบร้อยนะครับนี่เครื่องยนต์เดินนิ่งนะ เบิ้ลดู ใช้ได้นะ ไปดูด้านนอกกันโอ้ยพายุเข้าแล้วพายุเข้า นี่นะคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งนะฮะทำหัวฉีดใหม่ปลายหัวฉีดเขานั้นเสียนะครับ ฉีดน้ำมันไม่ดีนะน้ำมันที่เติมก็ คุณภาพต่ำนะครับไม่อยากพูดเยอะนะฮะส่วน ปัญหาหลักๆคือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง ที่เขาเปลี่ยนถ่ายเป็นประจำนะผมบอกให้เปลี่ยนที่ถ่ายเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Ranger รุ่นเก่า ปี 2012 อ่ะมีผลแน่นะสำหรับน้ำมันเครื่องตัวที่เขาใช้อยู่นะเราให้เปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ โอเคนะคันนี้โอ้ยฝนตกเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะออกวิ่งทดสอบนะครับรถไม่มีปัญหาอะไรก็จะส่ง FC เรานะครับ โอ้ยคันนี้ กว่าจะจบก็เล่นเอาเหนื่อยนะสำหรับ Ford ตัว MC ตัวนี้ ปีก่อนเปลี่ยนโฉมจะเป็น 2.0 นะครับ แต่เนี้ย สตาร์ทไม่ติดนะ ก็ เราก็ปั้มกันอยู่ประมาณ 1 วันนะฮะกว่าจะเจอปัญหานะฮะไล่ เช็คเปลี่ยนจับโค้ดนะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์ต่างๆเรามีทดสอบทดลองแล้วก็ค่อย ไล่ไปทีละจุดละจุดนะครับ กว่าจะเจอปัญหานะครับปัญหาคันนี้ ถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่า รถสตาร์ทติดแล้วดับ ติดแล้วดับนะ ไม่ได้ติดเร่งก็ไม่ขึ้น ติด ตึ้งดับเองติดตึ้งดับเองนะตอนนั้นมันดูค่าสดบางอย่างไม่ได้นะครับเราก็อยากจะดูค่าสดให้หมดทุกตัวนะฮะ งานไม่เคยเจอก็เจอนะฮะ <laughs> คีบเทอร์โบนะครับ มันเปิด มันติดคลัตช์นะครับเลยทำให้อากาศมันออกไปไม่ได้นะพอออกไม่ได้ปุ๊บ ทำให้เครื่องยนต์มันดับนะครับ ก็ ปัญหาที่เกิดนะฮะ หลักๆเลยคือ การใช้น้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพนะครับสำหรับฟอร์ดคันนี้นะฮะสำหรับฟอร์ดคันนี้นะครับ น้ำมันที่ใช้กับ เครื่องยนต์นะฮะ ผมแนะนำเลยนะฮะแนะนำให้ใช้ 5W30 หรือ 5W40 นะครับ น้ำมันก็จะใช้ได้ประมาณ 10,000 กิโลถึง 15,000 กิโลแต่ไม่ควรลากนะครับ 15,000 กิโลเนี่ย ถ้าจะลากจริง เหมาะสำหรับรถที่เขาใช้วิ่งส่งของนะอันนั้นได้นะครับ แต่ รถบ้านเราทั่วไปกว่าจะถึง 10,000 กิโลบางท่านขับเป็นปีเลยนะครับ นะ หรือบางท่านขับหลายเดือนเลยนะอย่างน้อยๆ6 เดือนนะครับ ควรเปลี่ยนถ่าย1ครั้งนะสำหรับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ1 ปี ต้องมี2 รอบนะการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับ คราวนี้ปัญหาเกิดจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่อง ที่ใช้นั้นเราเห็นแล้วแต่เราพูดไม่ได้ <laughs> เราพูดไม่ได้จริงๆพูดไปแล้วมีปัญหากันอีกนะฮะเดี๋ยวเป็นประเด็นนะครับ พยายามพูดให้มันเป็นกลางนะฮะระหว่าง เราแล้วก็ระหว่างคนรอบข้างนะครับ ระหว่างอู่รถหรือระหว่างเจ้าของแบรนด์ นะดีไม่ดีไม่รู้นะฮะแต่ว่า สิ่งที่ผมแนะนำกับรถฟอร์ดนั้นพยายามฟังให้ดีนะฮะ ถ้าเป็นตัว ก่อน MC คันนี้เครื่องยนต์มีสิทธิ์พังเยอะนะเพราะว่า น้ำมันไม่ได้คุณภาพนะครับมันอันนี้ไอตัวก่อน MC มันจะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องที่ชอบเป็นปัญหากันใช่ไหมที่ FC ชอบโทรมาถามนะครับ เนี่ยไอตัวนั้นจะเป็นปัญหาสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องที่มันปั่นน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะแล้วเสร็จเครื่องยนต์มันก็เลยพังนะฮะแต่ตัวนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องตัว MC เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคือปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้นะแต่พอใช้เกรดไม่ดีก็จะมีผล ไปอย่างอื่นเลยนะตามมานะอย่างเช่นคันนี้นะ คีบเทอร์โบติดรถสตาร์ทไม่ติดนะฮะ แล้วก็ หัวฉีดของพี่เขานะครับบวมทุกหัวเลยนะ อันนี้เราแจ้ง FC แล้วต้องทำด้วยนะฮะจะได้จบแบบ 100% แล้วก็ใช้งานยาวๆไปเลยนะครับ ก็สำหรับ FC ที่โทรมาจากอุบลนะ ผมบอกว่าต้องดูหน้างานนะไม่งั้นก็ต้องเข้าอู่ที่ซ่อมฟอร์ดโดยเฉพาะนะครับมันจะจบกว่านะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะฮะและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ